สำหรับท่านที่มีปัญหานะครับ บริเวณเนี้ยพอมันขันตึงปุ๊บเนี่ย จะทำให้ตรงนี้มันชนครับ ตรงนี้มันชนแล้วมันทำให้ไม่แน่นครับ มันจะขยับได้ พอปั่นสักพักมันจะรู้สึกดังกึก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 ตรงนี้ พอเราหมุนครับ ครับ มันจะหลุดทันที ตัวล็อกมันไม่แน่น ครับ พอขันยันปั๊บ พอหมุนปุ๊บมันหลุดเลยนะครับ มันไม่แน่น มารุ่นไทยแล้วนะครับ ครับที่เป็นรุ่น ตัว อ่า ตัวสิบสี่นิ้วของ มิ้น ถ้าใส่ตรงช่วงคอเนี่ย ไอช่วงตัวถังเนี่ย จะไม่มีปัญหาครับ พอแน่นแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ดีดออก เหมือนมุมมันได้กว่า เราต้องเอามืองัดนิดนึง นะครับ พอหมุนออกปุ๊บ เราต้องมืองัดมันจะหลุด แล้วแก้ปัญหาด้วยการ ถอดมันออกมา มันมาครับ จากนั้นก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะเอามา ขึ้นปากกาจับชิ้นงาน แล้วก็ ตะไบแต่งซะเลยครับ แต่งซ้ายแต่งขวา แต่งจนร่องมันลึกไปสักประมาณ สองมิลนะครับ ขอบมันจะหายไปสองมิล ความตรงเที่ยงตรงก็คือแล้วแต่ ฝีมือ จากนั้นเราก็เอากลับไป ยังน็อตตัวเดิมของเขา ใส่เข้าไป น็อตขันแน่น เอามาครับมันก็จะไม่โยก พอเราหมุนออกเนี่ยนะครับ มันจะไม่หลุดออกมามันยังบีบอยู่ นะ กลางครับ นะมันจะแน่นขึ้นแล้วก็พอหมุนเนี่ย พอหมุนปุ๊บมันจะไม่หลุดนะครับต้องดีดนิดนึง หลักการของใส่ตัวคลิปเนี่ยจะต้องมีระยะห่างของร่องตัวนี้ประมาณ หนึ่งถึงสองมิลนะ
โอ้โหมีอีกอันนึงเหรอ
ลองดูครับ
สวยจัง